สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ เจ้าตัว ไลน์ บนเว็บนะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาไม่เด้งแจ้งเตือนเลยนะ เวลามีคนทักเนี่ยบางทีเราอาจไปปิดการตั้งค่าอันนี้ไว้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเปิด ไลน์ แล้วเข้ามาที่หน้า ไลน์ ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ให้กดไปที่เมนูจุดๆๆสามอันนะครับ มุมซ้ายมือด้านล่างนะครับอ่าที่เป็นการตั้งค่าหรือว่า setting นั่นเอง จากนั้นกดไปที่การตั้งค่านะครับ หรือว่า setting เมนูแรก และให้เราไปที่การแจ้งเตือนนะครับ เมนูที่สองนับจากด้านบนหรือ notification นะครับ จากนั้นนะทางด้านขวาของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับของผมอยู่นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกทุกอันเลยครับผมแบบนี้นะครับ ให้เขาขึ้นติ๊กถูกเขียวๆให้หมดแบบนี้เลย แล้วก็กดปิดตรงนี้ไปได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆมาดูที่รูปลำโพงตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้เหนือจุดๆๆนะครับ ถ้าเกิดของใครนะครับ เป็นแบบนี้นะ มีขีดคาดแบบนี้ ให้เรากดลงไปทีนึงครับผม เขาจะขึ้นว่าเปิดแจ้งเตือนแล้วแบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้เราก็แก้ปัญหานั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าติดปัญหาสงสัยยังไงมาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ